พี ทู จี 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 พี ทู จี
พอกันเถอะพอกันเถอะ
<laughs> ค่ะวันนี้นะคะ เราจะไปสวนลับนะคะคราวที่แล้วเนี่ยเราไปสวนลับบอนสีแล้ว วันนี้เราจะไปสวนลับไม้ด่าง ไม้เขามีอะไรบ้างคะ
ไม่บอก
โอ้หายากไหม
ไม่ยาก
อ๋อ
เอ่อรู้จักบางน้ำผึ้งไหมคะตลาดบางน้ำผึ้ง
โอ้ยดัง
ไปทางนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ปากซอยเขาคือซอยแหละชื่อปากซอยเพชรหึง
ใช่เหรอ
ใช่เพชรหึงหึงเลย
อ๋อ อ่าเพชรหึงยี่สิบสองป่ะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะพอไปถึงปุ๊บก็โทรหาเจ้าของสวนได้เลย
อ่า แค่นั้น
ถูกแล้วแล้วรับไหมเนี่ย
รับดีรับรับแหมถ้างั้นเราไปกันเลยค่ะ
อ๋อโอเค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  ถูกต้องค่ะไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในสวนแนวพญาค่ะ และนี่ข้างๆนี้นะคะ คือเจ้าของสวนค่ะ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราให้เจ้าของสวนเขาแนะนำตัวนิดนึงเนาะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเบียร์สวนแนวพญานะครับ
ค่ะ ในสวนเนี้ย มีอะไรเด็ดๆบ้าง
มีพวกไม้ด่างตระกูลมอนสเตอร่าแล้วก็ philodendron ครับ
อ
อ๋อจะเป็นพืวก philodendron ไม้ด่าง
ม ก็คือยังเป็นไม้ด่างในกระแส
ถูกต้องแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ได้มีแค่ไม้ด่างนะเท่าที่ดูก็คือแบบ
จริงเหรอ
ใช่ aglonema อะไรก็มีเยอะ
อืม
นะคะเริ่มจากทางโซนนี้ก่อนเลยก็ได้ น้องเบียร์คะช่วยนิดนึงนะคะพาพี่ไปดูนิดนึงค่ะ พวกนี้จะเป็นไม้ตระกูลฟิโลหมดเลยถูกไหมเอ่ย
ใช่ครับ
เนี่ยจะเป็นอันนี้จะเป็นไม้เขียวนะแต่ว่าต่างชาตินิยมเล่น
ใช่ครับ
คือจริงๆคนไทยก็นิยมเล่นนะ
ครับผม เป็นไม้เขียว
ถูกไหมคะ
พวกพันไม้เขียวใบใหญ่ครับ
อันนี้อันนี้คือคือต้นอะไรคะสวยเนี่ยเพราะว่าหลังใบเขาจะแบบเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ชื่อต้นอะไรคะ
แอตตาบ้าครับ
แอตตาบ้า
อื
อีตาบ้าไม่ใช่
ม อันนี้ราคาแพงไหมคะ
ไม่
ไม่แพงครับ เป็นต้นก็พันกว่าบาทครับ
อ
อ๋ออันนี้พันหนึ่งก็คือยกไปได้เลย
ื ม
ต้นเล็กกว่านี้พี่
อืม
เฮ้ยน้องเบียร์นี่มัน White Princess ป่ะคะ
ใช่ครับ
เฮ้ยสวยอ่ะ ทุกคนนี่ก็ไม้ด่างนะ
ลักษณะพิเศษเขาจะ ด่างขาว กาบชมพูครับ
อุ้ยสวยอ่ะ
ใช่ไวพินเซต
บางคนเห็นบางคนมีแบบออกมาใบชมพูก็มี
ใช่ เขาสามารถกลายได้อย่างนั้นคือเขาเรียกว่ากาย
อ๋อกลายเป็นชมพู
ใช่
อันนี้ประมาณต้นเท่าไหร่คะ
ที่สวนขายส่งอยู่สี่พันห้าครับ
อ๋อต้องซื้อแบบสิบต้นขึ้นไปอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ก็ต้นเดียวก็ขายครับ
อ๋อต้นเดียวก็ขายส่งแล้ว
ใช่
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ดงบอลเหลืองทุกคน เยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็สวยด้วยเนี่ยอันนี้คือเชื้อดีมากเลยอะค่ะ
ใช่ครับ ด่างเสถียรพวกนี้
อ๋อด่างเสถียรแล้วพวกนี้คือเมนหลักของสวนเลยถูกไหมคะมอนเหลือง
ก็ ใช่ครับตอนนี้กำลังทำ
คืออันนี้เป็นแค่นิดหน่อย ดงที่แบบนิดหน่อย
อ
แต่ถ้าใหญ่เลยก็คืออยู่ในโซนลับ
ืม อืมเยอะ
ใช่ครับ
นะคะ
มากจริงๆนะคะเนี่ย
ถ้าอย่างเงี้ยราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาอยู่ที่สี่พันเอ้ยสี่หมื่นห้าครับ
อุ้ยนี่สวยอ่ะ
สี่หมื่นห้าแต่ว่าก็ยังมีมีใบที่มีตำหนิใช่ไหมเอ่ย
ใช่
แต่ถ้าต้นนี้เลยนี่ อันนี้ก็แปดนิ้วเหมือนกัน แต่ว่าโหนี่กริบเลยนะ
ใบจะเยอะกว่า
ไม่มีตำหนิเลย ถ้าต้นนี้ล่ะคะ
ใช่ต้นนี้ราคาหกหมื่นครับ
โอ้สวยอ่ะ
หกหมื่น สวยเนอะ ต้องค่อยๆวางเบาๆฮะ เกิดเป็นอะไรขึ้นมา
<laughs> ฟัง ฟังราคาปั๊บเออ
คือหักไปหนึ่งใบปุ๊บก็คือสองหมื่นนะคะ
จบเลย
โอ้ยโยกอันนี้มันเป็นโซนไทคอน
อื
ดาวกระจกลุ่มดาวกระจายไทยนั่นเอง
ม อืม
เดี๋ยวถามนิดนึง อันนี้พวกนี้เป็นไม้ที่โตมาจาก
ไม้เพาะเนื้อเยื่อครับ
อ๋อ พวกนี้คือเนื้อเยื่อหมด
ใช่
อืม
เลย
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ไว้ ตัดหน่อส่งนอกครับ
อ๋อ น้องเขาจะเก็บไว้เพื่อที่จะตัดยอด ส่งไปต่างประเทศทำไมอันนี้คือืต่างประเทศนิยมมากเลยเหรอคะ
อ ม
ใช่ครับมีความนิยมสูงครับต่างประเทศเพราะลายเขากระจาย
อืม
อ๋อ แล้วที่สวนเรามีไทคอนขายไหม
มีครับมีก็ราคาเริ่มต้นก็ประมาณหกพันครับ
หกพันบาท แต่มันขยายยากใช่ไหมอะ
ใช่ครับ
มอนสเตล่า
ก็ ขยายพันธุ์ง่ายอยู่ครับแต่เขาจะโตช้านิดนึงเพราะเขาเป็น ใจแอนครับตระกูลใจแอน
อ๋อ ทุกคนคะ แค่มูลค่าของโต๊ะนี้นะคะ จากโต๊ะข้างหน้าไปถึงข้างหลังเนี่ยก็คือหลายล้านแล้ว เนี่ย โดยเฉพาะต้นนี้ต้นอะไรคะน้องเบียร์
Red Emerald ครับหรือสตรอเบอรี่เชคครับ
Red Emerald อ๋อสตรอเบอรี่เชค
ต่างประเทศเรียกสตรอเบอรี่เชค
ต้นนี้นี่ได้ข่าวว่าเขาเป็นที่นิยมในต่างประเทศมาก
ใช่ครับเพราะ
คือราคาไม่ตก
ราคาไม่ตกแล้วลูกเล่นเขามีเยอะพี่ คือถ้าเขาเจออากาศเย็นอ่ะใบเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูจับใบเลย
อุ้ยต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมเอ่ย แบบนี้ไหม
นี่แบบนี้ครับใช่เลย
อืม เพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่ที่ต่างประเทศก็คือกลายเป็นสีชมพูแบบนี้เลย
ใช่อากาศเย็นจัดเขาจะใบเขาจะเปลี่ยนสีครับ
เขาสวยมากเลยเนาะดูแบบมีหลายสีอ่ะ
อืม ใช่ อันนี้คือต้นอะไรคะ
โดเมสติคัมครับ
โอ้ อย่างงามอ่ะ
เป็นไม้ใบใหญ่เลี้ยงสวยพี่
อันนี้ก็คือ ใหญ่ได้มากกว่านี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้คือเป็นลายอะไรบ้างคะ มีชื่อไหม
อันนี้ลายสเตียครับ
ลายสเตีย เออ เห็นเขาพูดกันเยอะสเตียงง สเตียคืออะไรอ่ะ
คือการกระจายของลายในใบครับจะเยอะกว่า
อ๋อ
ไม่ได้เป็นแถบโทนสีอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คือแบบเป็นก็คือวากิวไหมเกี่ยวไหมเหมือนต่างกันไหมคะ
ใช่ใช่วากิวก็ใช้เรียกได้เหมือนกันเนี่ยถ้าใบโทนสีจะเป็นลักษณะนี้ครับ
ก็คือแบ่งไปเลยเขียว
ใช่แบบออกเป็นฮาร์ฟ
เหลือง อืม
อย่างเงี้ยแล้วแต่คนเล่นครับ
โอ
ตอนนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่อะคะ
้ เอาต้นที่ถืออยู่
อันนี้ก็ ใบละเจ็ดพันครับ
โอ
ใบละเจ็ดพัน
้ นับสินับสิ
ต้นหนึ่งก็นับใบเอาเลยพี่
อ้าวโอเค
โหยสวยมาก อันนี้ได้ข่าวว่าเป็นที่นิยมแบบว่ามีลูกค้าประจำ
ใช่เป็นพวกต่างประเทศครับเพื่อนบ้านเวียดนามอย่างเงี้ยครับ
เป็น อ๋อ ก็คืออันนี้คือขายได้เรื่อยๆ
ใช่ครับฟลอริดาบิวตี้
สั่งตลอดใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้
ก้ามกุ้งด่าง
กำกุ้งด่าง สวยกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ทางออกพอดี
ยังค่ะใจเย็น ต้นหนึ่งเท่าไหร่อะคะ
<laughs> ถ้าประมาณนี้
ก็นับใบขายเหมือนกันครับใบละหมื่นครับ
อืมโอ้ใบละหมื่น
ใบละหมื่น แล้วถ้าใบเล็กกับใบใหญ่เท่ากันไหมคะ
ก็ไม่เท่าครับใบใหญ่จะอยู่ที่ประมาณหมื่นสองถึงหมื่นห้าครับ
อ๋อก็คือจะแพงกว่านั่นแหละ
ใช่ครับ พี่เดี๋ยวผมพาไปดูโซนลับของผมพี่ ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าได้ง่ายๆนะเดี๋ยว
เฮ้
โอ้ย
พา
ย
พามาโชว์ของพี่
พีทูจีพีทู จี
เอ้ยไปกันเล
พีทู จี ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
ย เฮ้ยนี่คือค่ะ
เย้
และนี่คือห้องแห่งความลับของแนวพญาค่ะ
อันนี้คือตัวพิเศษของไทคอนพี่ไท
อันนี้คือเขาตั้งใจนำเสนอสุด
ไทคอน
ที่เด็ดของสวน
ตัวพิเศษคือคิมบูเล่พี่
อื ม
อะไรคือคิมบูเล่อะคะ
ความกระจายของสีครับ
อืม
แล้วก็ความด่างของเขาด้วยเป็นเอกลักษณ์
อ๋อ ถ้ามันต่างจากไทคอนอื่นตรงที่ว่ามันกระจายเยอะอย่างเงี้ยเหรอคะด่างเยอะ
ใช่และสีเขาจะออกเหลืองๆหน่อยครับ
อุ้ยดูดิ
ดูได้
สวยมาก
การกระจาย
นี่คือใบใหญ่นะนี่มือ
ของเขาจะดีวิ่งขึ้นหมดเลย
อืม
เนี่ย อันนี้คือลายพิเศษ
อันนี้
นี่เรียก
ใช่ครับ
ต้นนี้ราคาพอบอกได้ไหมคะ
อันนี้สองแสนครับ
สองแสน
โอ้
เราเก็บไว้ให้น้องเขาอยู่อย่างเงี้ยก่อน <laughs> อันนี้คือมอนอะไรคะเนี่ยอันนี้
<laughs>
มอนมินครับ
โอ้ ได้ข่าวว่าแพง
ใช่ครับ
ล่าสุดเห็นมีในเพจคือยกไปขอลูกสาวได้
ใช่ยก
จริงเหรอคือต้นนี้เลยเหรอ
ยกไปขอ
ใหญ่กว่านี้
แต่งงานพี่
ใหญ่กว่านี้นะ
อ
ใช่ใหญ่กืว่านี้อันนี้พื้นฐานเล็กๆน้อย
ม
โอ้ยนี่พื้นฐานเล็กน้อยๆเอาราคาค่ะ
ๆอันนี้น่าจะอยู่ ที่แปดแสนครับ
โอ
ที่สว้นนะเฉพาะที่สวนนี้ขายนะครับแปดแสน
เท่านี้คือต้นนี้คือแปดแสน
ใช่
มอนมิ้นคือความพิเศษของเขาคือคือสีเหรอ
ความ เขียวเนี่ยครับ ความเป็นมิ้นท์เขาที่มาวิ่ง กินใบลายสีขาวเนี่ยเห็นไหมครับ
เฮ้ยพี่หยกว่าเราจบคลิปเนี้ยเรารวยแล้วพี่
ใช่เพราะว่าเราจะถูกขังอยู่ในนี้แหละ <laughs> มันก็ไม่ได้ออกหรอกค่ะ
<laughs>
แต่ว่าไอ้ต้นที่ต้นที่เขาไปสู่ขอเนี่ยคือมันใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะ
ใช่อันนั้นจะอยู่ที่ใบละประมาณสามแสนห้าครับถ้า
อ
ต้น
ใบใหญ่
ื
ป้าต้นนั้นเท่าไหร่คะ
ม
ต้นนั้นก็น่าจะ
ลองประเมินประเมินคร่าวๆ
สักประมาณสองล้านกว่าพี่
เธอ
น่าจะคร่าวๆนะพี่
สินสอดแค่ต้นนั้นสองล้าน
พี่ถามหน่อยอย่างเงี้ยมอนมิ้นอย่างเงี้ยค่ะที่นี่มีแบบเขาเรียกอะไรนะต้นเล็กไหมต้นเล็กขายไหม
ก็มีมีเป็นวางข้ออย่างข้างหน้าเนี่ยครับ
อืม
ใช่ครับเราจะวางข้อเราขยายพันธุ์มอนมิ้นท์ด้วยไงครับ
อืม
ก็ราคาจะ ต่ำกว่าตลาดนิดนึง
โอเคค่ะเรากลับได้ยังคะได้คุณ
ใจเย็นค่ะ
แปดแสนน้องเบียร์มีพลูฉลุเยอะมาก แบบโคตรเยอะจริงๆอ่ะ อันนี้ราคาเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ราคาในไทยตอนนี้ราคายัง ดูทรงๆว่าลงอยู่พี่แต่เมืองนอกเนี้ย
อ๋อ
ราคาดีนะพี่ ต่างประเทศเขาเล่นกันถ้าในไทยก็เหลือประมาณถ้าสวยๆจริงๆเลยอยู่ที่ประมาณใบละหมื่นห้า
อืม
อื
ใบละหมื่นห้าโอ้โ
ใช่แล้วก็
ม
ห
ลดทอนแล้วแต่ เจ้าของต้นไม้ว่าจะขายยังไงพวกเนี้ยจะหลุดบ่อยพี่
ละ
อื
หลุดเขียว
มอืม
หลุดเผือก ถ้าเอาให้นิ่งความนิ่งของเขาอ่ะเขาคือดิ้นได้ตลอด
อืม ท่านี้คือเกือบหลุดเผือกเกือบ
ใช่ ครับ
ก็ไม่ใช่ง่าย ก็ไม่ใช่จะแบบ
ใช่ครับ
เลี้ยงง่าย เพราะว่ามีโอกาสจะหลุดเผือกหรือมีโอกาสจะหลุดเขียว
ครับ ช่อสวย
ก็เลยก็เลยก็เลยแพง
ยากพี่ทำให้สวยยาก
อืม
อ๋อหุยแอบอยู่ในดงสวยมากเลยอ่ะ
ครับ
ก้านส้ม อันนี้คือด่างที่ไม่ด่างคืออยู่สวนเมื่อกี้นี้
อื ม
อันนี้เอามาล็อกไว้ในนี้
<chuckles>
ต้องแบบแพงแน่นอนเนาะ
อืม เท่าไหร่เนี่ย
ราคาน่ารักพี่
ราคาน่ารัก
ราคาน่ารัก
เท่าไหร่
ถ้าเป็นใบใหญ่ก็ใบละแสนพี่ ใช่
โอ้
ถ้าเป็นใบเล็กนี่ก็อยู่ที่เล็กมากก็ห้าหมื่น
อ
กลางๆหน่อยก็แปดหืมื่นพี่ต่อใบ
ม อื
และอันนี้ล่ะคะ
ม
อันนี้อยู่ห้าแสนครับ
ห้าแสน
ใช่
เออทางออกอยู่ทางไหนคะที่ <laughs> คือในในในรั้วนี้นะคะทุกคน ก็น่าจะประมาณหลายล้านหลายสิบล้าน
เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะให้ พี่เล่นเกมดีกว่า หาต้นไม้ในเนี้ย ใครใกล้ราคาห้าหมื่นบาทเนี่ย ได้ผมผู้ชนะเนี่ยผมจะให้เป็น syngonium
เฮ้ย
ตระกูล syngonium แล้วกันเป็น
เฮ้ย
Red Spot Tricolor
ดูของรางวัลกันครับคุณคุณหยก
เฮ้ยอันนี้คือที่อยากได้เลยอ่ะ
สวยอ่ะ
สวย
เป็นร่างสามแล้วด้วย
เฮ้ย
และที่สำคัญราคายังไงก็ต้องไม่น่าจะต่ำกว่าหมื่นห้า
เฮ้ยฉันไม่สนกล้องแล้วเล่นเล่นไปละ ไปละ
<laughs> อยากได้ใช่ไหม
ใช่
ใครชนะคนนั้นจะได้อันนี้ไป
เอาเลย
ห้ามเกินห้าหมื่นนะพี่เกินห้าหมื่นก็ถือว่าแพง
ฮะ เกินเกินคือแพ้เลย
เอ้ย
ใช่เพราะต้นไม้มันเกินอยู่แล้วพี่
ชิบหายละ ชิบหายละ
น้อยนักที่มันจะห้าหมื่นพี่
ไปแล้วนะเริ่มแล้วนะไปเลย
โอเค
ไปก่อนนะห้ามเหรอมันจะถามว่าอ๋อมีคนได้หรอผู้จำได้ก่อนจะรู้
เลือกดีๆนะพี่หลายใบเกินนะพี่
จริงเหรอไปละไปนะวันนี้
ระวังเมื่อกี้น้องบอกราคาด้วยบอกให้บอกว่าไปเท่าไหร่น้องบอกกันด้วย
ไป เฮ้ย มีความหมายไม่เกินเอาเลย
<laughs> นี่อยากจะไปให้แกเลยนะเนี่ยเดี๋ยวหาว่าแบบว่าเฮ้ยโดนแข่งกันเด็กพวกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ได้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 
แน่เหรอ
แน่เลยใช่ว่าจะเอาอันนี้ อันนี้แหละ
ใบไม่สวยมันราคาไม่ถึงนะพี่
เฮ้ย
เนี่ยน้องไปแล้วแกจะวางแกไม่อยากได้หรอแกไม่อยากได้หรอ
ว้าว อันนี้แล้วกันจบแล้ว
เฮ้ยเกินก็คือแพ้แล้วครับ
นี่แหละ
เอานี้นะเฮ้ยเรียบร้อย
โอ้
กูชนะแน่เลยโอเคตอนแรกก็ว่าจะเอาคุณฉลุให้แหละง่ายแต่เดี๋ยวหาว่าแกเด็ก
เปล่า โอ้ไม่ต้องเลย
คือยังไงก็ชนะแกชนะไม่ต่ำกว่าแกก็ชนะแล้วโอเคเกินห้าหมื่นไปแล้วแน่นอนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นู่นเลยก้านส้มก้านส้มเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วฉันก็อยากได้เหมือนกันจะบอกให้นะ อะไรดี
แม่งหลายอ่ะ ระหว่างเจอพี่สากับเจองูตีอะไรก่อนตีอะไรก่อนกันคะตีตีพี่สา
เดี๋ยวเดี๋ยว ตีกู
อันนี้อะไร
อันนี้เกินอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือกุ้งอันนี้เกินเพราะว่ามัน
นะแค่ผู้ช่วยเหรอเห็นอะไรใช่ลูก
คุณเด็กกู ที่ ใจเดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ โอ้ยนี่เกินแน่นอนอ่ะ
ฉันเอาฉันเอาอันนี้
ใบขนาดเนี้ย จริงอ่ะแน่ใจ
ฉันเอาอันนี้ฉันว่าฉันชนะแล้วนะ
แน่ใจ แน่ใจ
อยากจะหัวเราะดังๆอยากจะหัวเราะดังๆว่าฉันชนะแน่นอน
แน่ใจ ใส่
ไปกันเลยเป็นของฉันเนี่ยนี่ค่ะนี่ค่ะน้องเวีย
เจ้าของคะ
เออ
อันนี้ของพี่ราคาเท่าไหร่คะ
น้องเบียร์คือป๋านะ
อันนี้อ่ะพี่
ใช
อันนี้อ่ยู่ที่เจ็ดหมื่นพี่
เจ็ดหมื่น
แหมนี่แสดงว่ารู้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมตอนหยิบอ่ะ
ก็น้องเขาบอกแล้วว่าไอ้นี้ใบละหมื่นห้า
จริงๆแต่ถ้าพี่หยิบสองใบนะคือใกล้เคียงแล้วใช่ไหม
ใช่พี่ แต่ฟอร์มมันไม่สวยอ่ะราคามันก็เลยไม่มี
อ๋อ อุ้ยแต่อันนี้สวยจริงที่หยิบมาถือว่าตาถึง
เออ เธอแกแกแกดูเขาบอกว่าใบละหมื่นห้าแกคูณยังไงอันนี้ก็สามหมื่นแล้ว
ลืม ลืมได้ยิน
นี่สองหมื่นแล้วเจ็ดหมื่นห้า
ได้ยินจำได้เหรออ๋อตอนนี้ราคาขึ้นขึ้นลงลงก็เลยอ๋อ
ฉันชนะแน่นอน
อันนี้เหรอ
อันนี้ ก้ามกุ้งใบใหญ่นี่ใบละหมื่นห้าพี่
ใบละหมื่นห้าค่ะทุกคน
ก็ สี่หมื่นห้าพี่
เฮโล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 
โอ้ โอ้ยยังไงก็แพ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
งั้น พี่ก็ชนะไปพี่
เย่
โอ้
ใช่
ย
เฮ้ยบอกแล้วไม่อยากรังแกเด็ก
แต่ อืมแต่ไม่ต้องห่วงผมมีของรางวัลมาแจกทั้งคู่แหละพี่
จริงวะเนี่ยโอ้ยน่ารักอ่ะ
หุย ป๋าสุดอ่ะ
โอ้ย นี่ถ้าเกิด
ไม้สำหรับผู้หญิงพี่ฟุ้งฟิ้ง
คุณผู้ชมเดิน เฮ้ย
เฮ้ยไม่เหมือนกัน
อันนี้คือที่อยากได้เลยอ่ะ
ใช่
อันนี้ให้พูด
โอเค
อันนี้ Red Spot พี่
อ๋
ขอบคุณคร
ไตคัลัเลอร์
บ
อ
อ่า
อ่ามอบให้คนละ
ขอบคุณค่ะอันนี้ให้พี่จริงเห รอ
หนึ่งช่อพี่
Red Spot Tricolor เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
เย่ทุกคน
อันนี้ให้จริงปะเนี่ยนี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
คุณเล่นมั้งเดี๋ยวเรา
ไม่งั้นก็วางคืนกันได้
ให้ไม่
เออไม่คือไม่คือไม่คือ
คน วันนี้นะคะเราก็ต้องขอบคุณสวนแนวพญามากแล้วก็น้อง
ใช่ค่ะ น้องเบียร์ใช่
น้องเบียร์ด้วย เราก็ทางทางเราก็มีของมาให้น้องเบียร์เหมือนกัน
ครับ
ใช่
ใช่นะคะ เป็น rare item
นี่เล
ไม่ใช่ว่าจะหาที่ไหนง่ายๆนะคะ
ย คืออะไรคะ
ก็คือเป็นตัวเสานั่นเองเสาไว้จะได้ชำง่าย
เห็น
ครับ
ๆอ่า
รากด้วย
เราก็ให้ตัวนี้น้องเบียร์อ่านี่ค่ะสองอันไปเลย
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณพี่มากนะ
ขอบคุณน้องเบียร์มากๆ
ค่ะ
ครับ
ด้วยกับต้นไม้
ถูกต้องต้นไม้คือแพงกว่านี้เยอะมาก
เออใช่
<laughs> ต้นไม้คือราคาแบบนี้เลย
คุ้มมาก คุ้มมาก
เออ
นะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวให้น้องเบียร์ฝากสวนนิดนึงว่าติดต่ออะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ใช่อ่ะ ใช่ค่ะ
ก็ทางสวนเรานะครับสวนแนวพญาติดต่อผมได้โดยตรงนะครับเบอร์ศูนย์เก้าแปดเก้าสี่ศูนย์เก้าเก้าสี่หกนะเพจ Garden by Papa ก็ได้ครับและอีก
Garden by ป๊าป๊า
เพจหนึ่งก็
อืม
Bai Ngern ครับ
อื
Bai Ngern มีสองเพจ Garden by ป๊าป๊า
ม
Bai Ngern
เห็นน้องบอกว่ามีร้านอยู่หน้าสวนอยู่ที่สวนจตุจักร
จตุจักรอยู่จตุจักร
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะโครงการอะไร
อยู่โครงการสิบแปดครับข้างห้างมิกครับ
อืมโอเคถ้าเกิดใครเนี่ยมาที่สวน
จะได้
จะได้ส่วนลด
ใช่
อืม
จะได้ส่วนลดมากกว่าที่สวนจตุจักรแล้วก็ก่อนจบคลิปนี้ไปนะคะเราต้องบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่าราคาของไม้ต่างๆนะคะเป็นไปตามราคาตลาดขึ้นลงแล้วแต่แล้วแต่ว่าอ่ะ
อ่า ใช่ ผันผวนเหมือนตลาดหุ้น <laughs> งั้นวันนี้นะคะเราสองคนกับน้องเบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
ถูกต้องค่ะ พี ทู จี พี ทู จี พีทู
พี ทู จี
จี พี ทู จี
พี ทู จี พี ทู จี
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ